ถ้าเราไม่เอาของเก่าไม่ดีออกจากพื้นที่ตรงนั้น เราไม่สามารถเอาสิ่งดีๆใหม่ๆวางไว้แทนที่
พูด พูดพูด
เราต้องเคลียร์
เพราะฉะนั้น เพราะก็คือคิด
เอาทั้งไม่ดีจะเอาทั้งดีมาพร้อมกันน่ะดีมันเข้ามาไม่ได้ จากเรื่องนี้แล้วอะเนาะ เราก็พอมันไม่เคลียร์จริงๆมันเหมือนใจเราด้วยนะ ถ้าเราไม่เอาขยะในใจออกพลังงานหน่วงพลังงานลบความกลัวออก ความเชื่อมั่นใหม่ๆที่โค้ชสอนไปตอนแรกอะ หรือความไว้วางใจที่เราจะได้รับสิ่งดีๆอะมันก็เข้ามาไม่ได้มันแทรกเข้ามาไม่ได้มันโดนบล็อกไปหมดเลยนะคะ
อืม
เราก็ต้องเคลียร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะเราอาจจะไม่ได้ทุกอย่าง แต่เมื่อเราจะต้องการสังคายนาตัวเองสังคายนาพื้นที่ตรงนั้น หรือใดๆก็ตามเราต้องยอมเหนื่อยนะ เราต้องยอมมุมานะเราต้องยอมแลกโดยการที่อะไรก็ตามอะค่ะที่เราไม่ชินนะเราไม่ได้ทำตั้งแต่แรกมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยอะมันก็เป็นยากแหละมันค่อนข้างยากที่เราจะต้องเปลี่ยนไปปรับเนาะแต่รู้ไหมอะทุกครั้งที่เราเกิดการเปลี่ยนแปลงถ้าสังเกตตัวเองในชีวิตนะมันจะดีขึ้นเสมอ สูญเสียเจ็บปวดต้องเปลี่ยนและต้องปรับละเจอความไม่แน่นอนพอเราเปลี่ยนเราไฟเราตั้งใจกับเรื่องตรงนั้นเราดีขึ้นทุกครั้งที่เจอการเปลี่ยนแปลงโค้ชพูดแล้วขนลุก